ของเฮา ซึ่งก็เป๋นแหล่งเรียนรู้แหมแหล่งนึ่งในตำบลบ้านต๋อมของเฮานะเจ้า
เจ้า กำว่าตี๋กลองสะบัดชัยเนาะเจ้าเนาะ ตี๋กลองสะบัดชัยนะเจ้า นี่จะเป๋นตี๋กลองสะบัดชัย ตี้น้องๆ ทีมเยาวชนของเฮาได้มาแสดงนี่นะเจ้า ก็เป๋นก๋านสร้างขวัญและก๋ำลังใจ๋ ความคึกนะเจ้า หื้อกับกองทัพหรือว่าผู้ตี้จะไปร่วมรบ และก็หลังจากกลับมาชัยชนะแล้วก็มีก๋านประกาศนะเจ้า เป๋นก๋านเฉลิมฉลองนะเจ้า ก็คงจะมีประวัตินะเจ้า เดี๋ยวน้องเบียร์คงจะได้มานำเรียนเล่าหื้อฟังเล็กๆ น้อยๆ นะเจ้า ประกอบกับลีลาก๋านรำนะเจ้า ก๋านความพร้อมตี้สวยงามของน้องนะเจ้า
เจ้า สำหรับรายชื่อนักแสดงน้องๆ ของบ้านต๋อมนะเจ้า น้องสิริราช สุริโย หรือว่าน้องเอ็มนะเจ้า น้องณัฐธิดา กาวิชัย หรือว่าน้องอีฟ น้องอดิเทพ แซ่ลี้ หรือว่าน้องต่อน้ำ น้องวัชรพล ดวงสา หรือว่าน้องเลนะเจ้า น้องธนกฤษ ศิลปะละ หรือว่าน้องอ๋อง น้องณัฐพงษ์ แสนแน่น หรือว่าน้องนัทนะเจ้า แล้วก็น้องนันท์ คำสาร หรือว่าน้องกบนะเจ้า แล้วก็น้องพรพริษฐ์ เทรา หรือว่ายูโร แล้วก็น้องธนบูรณ์ นาสิทธิ์ หรือว่าน้องต้นนะเจ้า น้องสุวรรณลักษณ์ คงยศ กีตาร์ น้องธีรเดช กระสาย น้องไม้นะเจ้า แล้วก็น้องสุทธิชัย เมืองคำ หรือว่าน้องอ๊อฟนะเจ้า
เจ้า มีลีลาก๋านตี๋กลอง และก็ลีลาของน้องกีตาร์นะเจ้า พร้อมกับเสียงคึกคะนองของตางน้องๆ ตี้ร่วมทีมนะเจ้า เฮ้เฮ้เป๋นระยะระยะเจ้า จากคงจะหื้อปี้น้องเฮาได้ผ่อได้กอยชมความสามารถของละอ่อน และก็รับประทานอาหารไปนะเจ้า ทีนี้นะเจ้าว่า วันนี้ได้รับความสนใจอย่างนี้จากน้องๆ เยาวชนนะ น้องๆ หนองน้ำเลยนะเจ้า ของน้ำผ้าเย็นมาแล้วนะเจ้า เจ้า จากรุ่นเด็กไปก็จะส่งไปยังรุ่นใหญ่นะเจ้า น้องอ๊อฟ เฮาก็จะมีก๋านสืบสานกั๋นไปเป๋นรุ่นๆ นะเจ้า พร้อมกับลีลานะเจ้า ก๋านตี๋ฉาบนะเจ้า ของน้องๆ เยาวชนล้านนาบ้านต๋อมเฮาเจ้ ร่วมกั๋นสืบสานนะเจ้า แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลูกหลานบ้านต๋อมของเฮานะเจ้า ในก๋านสืบสานประเพณีอันดีงามนี้นะเจ้า ในงานนะเจ้า งานตานข้าวใหม่น้ำหวานนะเจ้า พิทักษ์น้ำหวาน ลานคนเมือง ลานวัฒนธรรม ซึ่งประเพณีก๋านตานข้าวใหม่นะเจ้า ก็มีตี้ไปตี้มาเหมือนกั๋นนะเจ้า ว่าเฮาจะต้องมีก๋านตานข้าวใหม่ มีเครื่องมีอะหยังพ่องนะเจ้า
เจ้า สำหรับประเพณีตานข้าวใหม่นะเจ้า ก็เมื่อเถิงวันเดือน 4 เหนือขึ้น 15 ค่ำ หรือว่าเดือน 4 เพ็ญ ก็จะเป๋นประเพณีตานข้าวใหม่ แล้วก็ข้าวหลาม ซึ่งชาวบ้านนาไฮของเฮาก็ได้มีประเพณีทำกั๋นมาเถิงทุกวันนี้นะเจ้า ก๋านทำนาสมัยแต่ก่อนต้องใจ๊แฮงวัวแฮงควาย ถ้ากลากเสียไถก็จะต้องมีฝนเริ่มตกลงมา ชาวนาก็จะตกกล้านะเจ้า แล้วก็เมื่อได้ข้าวใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องนำไปตานหื้อกับบรรพบุรุษนะเจ้า หรือว่าเป๋นก๋านแสดงความกตัญญูกตเวทีตี้เอามือต่อเปิ้นนะเจ้า
เจ้า ถ้าใผได้กิ๋นข้าวใหม่แล้ว โอ้ย มันจะจื้นอกจื้นใจ๋ เป๋นความอบอุ่นของครอบครัวนะเจ้า ขอขอบคุณนะเจ้า สำหรับข้อมูลตี้ดีๆ สำหรับปราชญ์ชุมชนของเฮานะเจ้า ว่าจะเป๋นตางป้อหนานแป๋วนะเจ้า ป้อหนานแป๋ว คำลือ ป้อสวัสดิ์ ดวงใส ป้อลือ ใจกล้านะเจ้า ตลอดจนคุณครู คุณครูปัญญานะเจ้า แล้วก็คุณครูปานนะเจ้า เจ้า ก็จะเป๋นลีลาก๋านชกมวยนะเจ้า ศิลปะก๋านป้องกั๋นตั๋ว ต้องขอบคุณนะเจ้า ครูนะเจ้า ครูติ๊นะเจ้า ท่านสุรชัย เมืองเจื้อนะเจ้า หรือว่าลุงเละของน้องๆ นะเจ้า ตี้ได้จ้วยฝึกสอนนะเจ้า เป๋นก๋านตีกลองเพื่อสร้างความฮึกเหิมนะเจ้า พร้อมกับลีลาก๋านตีกลองสะบัดชัย ซึ่งน้องๆ ทั้งสองคนก็มีก๋านฝึกฝนมาตลอดจ๋นผอมเพรียวนะเจ้า หุ่นดีนะเจ้า จากรุ่นนึ่งสู่แหมรุ่นนึ่งแล้วนะเจ้า ฝึกซ้อมกั๋นมาเป๋นรุ่นๆ นะเจ้า สำหรับก๋านตีกลองสะบัดชัย น้องๆ ก็เป๋นตั๋วอย่างของเยาวชนนะเจ้า ตี้ได้มีก๋านสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเนาะ แล้วก็น้องๆ หลายคนนะเจ้า มาให้ความสนใจ๋ เพราะว่าเป๋นลีลาตี้สวยงาม เฉียบขาด แล้วก็มีความคึกคะนองนะเจ้า นี่คือกลองสะบัดชัยของตางล้านนาของเฮา และสำหรับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า ตรงตี้ลานก๋านโต้ก๋าน ก๋านโต้แล้วก็มีซองนะเจ้า นั่งได้ต๋ามสบาย มานั่งใก้ๆ เลยนะเจ้า บนเวทีจะมีก๋านแสดงอีกมากมายเลย แล้วหลังจากก๋านแสดงชุดนี้แล้วจะเป๋นก๋านแสดง เป๋นก๋านประกวดก๋านตีกลองปู๋จาตี้เล่นบ้านต๋อมใต้ เตรียมตั๋วเลยนะเจ้า ใครมาเตรียมตั๋วข้างเวทีเลยเนาะ เพื่อความรวดเร็วเจ้า
ตอนแรก
นี่ก๋านลีลาก๋านเชิดสิงโตก่อนก็เจ้า เจ้า สัมภาษณ์ของน้องๆ ละอ่อนในตำบลบ้านต๋อมใต้ น้องใหญ่เจ้า ก๋านเชิดแสงนั้นต้องมีก๋านฝึกซ้อมนะ เพราะฉะนั้นน้องๆ บ่ได้เยียะโดยตี้บ่มีคนคุมนะเจ้า ต้องมีก๋านฝึกซ้อม อาจจะเป๋นก๋านมาเทสได้นะเจ้า แต่น้องๆ ไปขอกำลังใจ๋ ไปหื้อกำลังใจ๋หื้อละอ่อนเยาวชนของเฮานะเจ้า มาแล้ว สิงโตคู่แม่ลูก คู่ป้อลูกนะเจ้า จะไปตังใดนะเจ้า
ก็พี่น้องก็ภูมิใจ๋แตนพ่อแม่พี่น้องในตำบลบ้านต๋อมของเฮานะเจ้า ตี้มีลูกๆ หลานๆ เก่งกั๋นขนาดนี้นะเจ้า ตะกี้สิงโตคำนะเจ้า เปิ้นมีลีลาก๋านเก๋าหน่อยนะ ไปเอาหาปี้ป้าน้าอา ลุงๆ ป้าๆ ด้วยนะลูกเนาะ เข้าไปข้างในก็ได้ลูก แล้วก็ไปหื้อกำลังใจ๋ลูกหลานนะเจ้า อันนี้เป๋นลีลาก๋านเชิดสิงโต แต่ว่าหัวมันใจ้กวาง
อ๋อ เอา บ่ตันได้สังเกตนะเจ้า เจ้า
ย่างกั๋นนะเจ้า ว่าสิงโต สิงโต ทอเป๋นหัวกวาง
แต่ว่าลีลาก๋านเชิดนะเจ้า ก็ใจ๊ศิลปะก๋านเชิดสิงโตเนาะ แต่หัวจะเป๋นอะหยังนะเจ้า ก็สิงโตก็เข้มแข็งดี กวางก็น่ารักน่ารักนะเจ้า เพื่อจะได้ไปหาพ่อแม่พี่น้องเฮาได้นะเจ้า พร้อมกับน้องๆ นะเจ้า ได้มีก๋านตี๋ชิงฉัตรกลับโมงนะเจ้า แล้วก็ตี๋กลองปู๋จา ตีกลองสะบัดชัยเจ้า เอาไปสูนกับตีกลองปู๋จา ใจ๊ตีกลองปู๋จาทีมบ้านต๋อมใต้นะเจ้า จะเตรียมตั๋วจะตอนี่เลยนะเจ้า ไอ้ล่าไปตั้งลำปางปู้นแน่ กวาง กวาง เออ ไปตั้งลำปางปู้นแน่ เออ เออ นั่นน่ะ จะไปตั้งปู้นพ่อง
มอบก๋ำลังใจ๋หื้อกับน้องๆ ได้นะเจ้า
เออ ไปตั้งปู้นนะล่า ตั้งปู้นเปิ้นฮ้องหา
มอบก๋ำลังใจ๋หื้อกวางน้อยของเฮากั๋นได้นะเจ้า คนละ 20 บาท 30 บาทนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับกวางน้อยของเฮา
เอาไว้หื้อละอ่อนไปซื้อแอ๊บป๋ากับปาล์มไข่กิ๋นเจ้า
ใจ้แล้วเจ้า เป๋นของตี้มีประโยชน์นะเจ้า หื้อกับน้องๆ เฮา
ขอเชิญสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า ก็เต็มที่นะเจ้า ตรงนี้เราจะมีเสื่อ มีโต๊ะที่ว่าจะมาสมาชิกมานั่งได้นะเจ้า วันนี้เฮาร่วมเป๋นเจ้าภาพด้วยกั๋นสำหรับลานวัฒนธรรมลานคนเมือง ตี้หาดอิงกว๊านนะเจ้า
ต๋อนนี้ยังมีตี้ว่างนั่งอยู่ตรงนั้นนะเจ้า ต๋อนนี้